สวัสดีจ้า มามื้อนี้สิพามากิน หมูปิ้ง ป่นปลาทูน้ำอุจุ อย่าลืมเอ่อช่วงนี้ก็อย่าลืมช้อนกลาง ล้างมือ นำเด้อจ้า ดูแลสุขภาพกันนำเด้อจ้า วันนี้ก็จะกินข้าวสวย อืม กินจั่งใด ช้อน ช้อนเอามาไว้ตักแจ่ว บ่ได้ตักข้าวเด้อจ้ะ ตักแจ่ว <coughs> เออ เราล้างมือไปวะ สมมุติว่าล้างแล้วเนาะจ้ะเนาะ สมมุติว่าล้างแล้ว สมมุติเอา กินสมัยอั่นสงครามพู้นล่ะ ตั้งแต่สมัยปู่ทวดตายายพู้นล่ะจ้ะ อืม อืม ขอนะ ขอกะละมังมาตั้งนะ อืม อืม คือเฮ็ดแซ่บแท้วะ หมู หมูหมัก หมูหมักน้ำกะทิจ้ะ เฮ็ดเองจ้ะ แซ่บตัวล่ะ นะ นุ่มพร้อม อืม <laughs> ย่องยกของก็เป็นบาดอืม อืม ก้างก็มี ระวังก้างด้วย อืม เอาก้างออกบ่เบิด อืม สมมุติว่าล้างมือแล้วเด้อจ้ะ กินโลด สมมุติเอา อืม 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 หมูนุ่มอีหลีจ้ะ สิบ่นุ่มจั่งใด เอาไปตำใส่ครก เอาไปตำใส่ครกสิบนาทีพู้น อืม สมัยอีแม่ย่าเลาพาเลาเคยกินแบบนี้ล่ะก็เลยอยากกินคือเลา อืม กินมือ อืม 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 แซ่บอีแท้ว่ะ อืม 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 บ่แม่นญ้องเจ้าของเด้อจ้ะ มันนุ่มอีหลีแหม มันแซ่บแหม เฮ็ดนำคลิปเพิ่นล่ะ อืม เบิ่งสิกัดให้เบิ่ง เนี่ย นุ่มอ่ะ เฮ็ดขายก่อนนะวะ สิมีไผซื้อบ่ <laughs> อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ อืม อืม มันเด็ดยากแท้ห่วย คันผู้ใดเบิ่งแล้วก็หิวกับ ไปหากินข้าวเด้อจ้ะ กินนำกันมา อืม ใส่มือนี่ก็บ่หวงเด้อจ้ะ บ่ได้จดลิขสิทธิ์ อยากกินนำก็กิน อยากกินใส่ช้อนก็กิน บ่ได้ว่ากัน อืม อืมอืม อ๋อ อืม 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 หมูนี่ มักใส่ รากผักชี พริกไทยดำ เกลือ ตำลงไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ เอาน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บที่มันเป็นก้อนอะมาตำใส่นำกันพร้อมจ้ะ ตำให้ ตำให้น้ำตาลละเอียดแล้วก็เอากะทิลงไป เอากะทิลงไป แล้วก็ยั่วยั่วยั่ว ให้มันเข้ากันดีแล้วเราก็จั่งเอาหมูลงไปตำในครกนะจ๊ะถ้าเราบ่อยากนวด ถ้าเราบ่อยากเอามานวดมือเราก็เอาลงในครก นวด ตำเลยจ้ะ มันก็สินุ่ม เอาน้ำมันลงเอาน้ำมันเทลงไปนำจ้ะจากสองช้อน สองช้อนโต๊ะนะจ๊ะ นั่นแหละ อืม รับรองแซ่บจ้ะ <coughs> ตำอยู่ในครกประมาณ สิบนาทีนะจ๊ะ หมูมันนุ่มมากเลยอีหลีเด้อจ้ะบ่ได้ขี้ตั๋ว ผู้ใดบ่เชื่อก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ <laughs> แล้วก็ปรุงรส ใส่ ผงชูรสจักหน่อย ใส่เกลือ ใส่ซอส เอ่อ ซอสเอ่อ หอยนางรมแล้วก็ ซอสซีอิ๊วขาวจ้ะใส่ลงไป นำกัน อืม อืม ผู้ใดมักหวานก็ เพิ่มหวานลงไปได้จ้ะ อืม แป๊บนึงเลยจ้ะ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอบพระคุณที่ติดตาม แล้วก็ขอให้ติดตามกันต่อไป แล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพ แล้วก็ อยู่ดีมีแฮง คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อจ้ะทุกผู้ทุกคน สวัสดีจ้า